สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
สวัสดีค่ะ เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา 12 ราศีนะครับ ว่าดวงใครจะดีจะมีโชคจะมีลาภหรือว่าดวงใครจะมีเคราะห์จะมีอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรต่างๆขึ้นมา เราจะได้เตรียมป้องกันแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่ a play TV นะคะ
คนเกิดราศีพฤษภปักนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าความใจร้อนหรือว่าไอ้ความที่เรียกว่า ใจนักเลงอ่ะ
ดื้อพวกดื้อด้าน
พวกกล้าได้กล้าเสียนะตัดสินใจเร็วนะ โดยเฉพาะเรื่องอบายมุขหรือว่าเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยมันเกิดได้ง่ายนะ
เพราะว่าไม่ยอมเป็นสองรองใคร
ต้องระวังเพราะไอ้ราหูกับอังคารมันร่วมกันอยู่นะทำให้เราเสียหายง่ายฉะนั้นจะต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะ จะทำให้เสียเงินเสียทองโดยไม่ได้ตั้งใจนะ
แล้วช่วงนี้ถ้าให้เลือกระหว่างโจรกับ คนมีความรู้ถ้าเกิดชาวราศีพฤษภไปอยู่กับโจรนี่เป็นหัวหน้าโจรเลยไหมอาจารย์
ไปอยู่กับโจรเป็นโจรเลยอ่ะเป็นหัวหน้าโจรเลย
เหรอ
เป็นมหาโจรเลย
ก็คือช่วงนี้ต้องระวัง
ใช่ใช่ใช่ ก็ไม่เคยดีแต่ว่างานการมันก็ยังดีอยู่นะ งานก็แต่ว่าเราจะทำเสียนะ งานมันดีแต่ว่าเราจะทำเสีย
อ้าว <laughs> งานดีแต่เราทำเสีย
ใช่
หมายถึงถ้าทำเป็นทีมนี่มันเป๋เพราะเรา
มันจะไปพังเพราะเราอ่ะนะฉะนั้นอย่าไปนำทีมมันไม่ดี ส่วนเราสลับความรักปานกลางครับนะตอนนี้ไม่เคยมีเวลาไปยุ่งกับแฟนเท่าไหร่ นะก็เลยแฟนอาจจะห่างเหินหน่อย อาจจะมีปากเสียงกันบ้างเพราะดาวอังคาร ปัตตานีมันมากุมรักอยู่ แล้วมันก็มาถูกกันมาเจอกับราหูเนี่ยมันไม่ถูกกัน มันก็เลยมีปากเสียงเยอะอาจจะมีเรื่องในบ้านมากกว่านอกบ้านก็ได้บางครั้งนะ
คือเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง
ใช่ใช่
เรื่องเสียใจน้อยใจผิดหวังอยู่ในบ้าน
ถ้าดูตามดวงเนี่ยมันดาวเงี้ยพันธุเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมแล้วก็มีอังคารนี่โอ้น่าจะเป็นอย่างนั้น มีปัญหาในครอบครัวมากกว่านอกบ้าน ฉะนั้นต้องระวังเลยนะ
งั้นความรักก็ไม่ถึงก็ดีสิ
ปานกลางอะ
อ๋อปานกลาง
ปานกลางปานกลางนะ
แล้วเงินทองช่วงนี้ดีไหมอาจารย์
ก็ดีนะ
ถ้าเกิดอยากได้ของใหญ่ๆสามารถซื้อได้เลยไหม
ได้ของใหญ่ๆเหรอโอ้โห
อย่างเช่นจะไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินเงี้ยได้ไหมอาจารย์
ใหญ่ๆอย่างช้างแล้วเปล่า
<laughs> ช้างโมเดลก็มี
<laughs> เหรอ
<laughs> ซื้อของชิ้นใหญ่มีมูลค่าแบบเนี้ยได้ไหม
อย่าไปแบกอย่าไปแบกนะไม่ดี
เหรอ
เดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่อง
ไม่มีโอกาสได้เลยใช่ไหมช่วงนี้
ไม่มี
อย่าหาเรื่องใช่ไหม
อย่าไปหาเรื่องใช่ไหมเพราะมันลาภใหญ่ไม่มีใช่ไหม
แต่ลาภเล็กๆมีใช่ไหม
ไม่มีเหมือนกัน
ยัง อ้าว <laughs>
ก็เพราะดาวพุธมันเข้าราพะมันเป็นปากเป็นนิดอ่ะ
กำลังจะต่อแล้วแหมเลขอะไรดีอะไรอย่างงี้
เอ้ยไม่มีเลยเราไม่มีเลยเรารีบปฏิเสธเลย
<laughs> ก็คือดาวใบยมุกช่วงนี้ทำไม่ขึ้น
<laughs> ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อ๋อ
เข้าไปแตะเมื่อไหร่ก็เสียตังค์เสียตังค์นะ
แล้วมีเรื่องขุดคุยแบบต้อง ขนาดขึ้นลงขึ้นศาลกันมีไหม
มีการใส่ร้ายป้ายสีหรืออะไรต่างมี
เหรอชาวราศีพฤษภรับกรรมเลยเหรอ
รับกรรมเลยต้องระวังถ้าทำอะไรไว้ไม่ดีเก่าๆนะมันจะผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย
อ๋อ แล้วแบบนี้ส่งผลกระทบไปเรื่องสุขภาพไหมอาจารย์นอนไม่หลับ
ก็อาจจะเครียดเรื่องอะไรบ้างนะอาจจะไปกินเหล้ากินเหล้าเพื่อให้มันหลับมันก็อย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างที่เข้ามา
อ๋อ
คือไม่ดีเนี่ยมันมีหลายด้านที่เข้ามา
แต่ก็ผ่านไปได้ใช่ไหม
ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะเห็นไหม ก็ผ่านไปได้ถ้าทำตัวดีก็ผ่านไปได้ประคองไปได้
แล้วเพื่อนฝูงนี่แนะนำกันได้ไหม
เพื่อนฝูงเขาก็พูดแล้วก็ไม่ฟังอ่ะไม่ฟังอ่ะนะ
ชาวราศีพฤษภดื้อไม่ฟังเพื่อน
โอ้ดื้อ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 ราหูอังคารกุมเนี่ยดื้อมาก
ใช่เพราะเขาไม่ชอบตามใครไง
ไม่ฟังใครเลยไม่ฟังใครนะ
บริวารดีไหม
บริวารตนุภาษาชาพันธุปุตะดี บริวารดีแต่ว่าดีไม่นานนะ มันดีดีจะขัดลาภมันจะไม่ค่อยดีไปเดี๋ยว
อ๋อ
ใช่ไหม อย่าไปยุ่งมัน ทั้งบริวารทั้ง ญาติเนี่ยนะฮะต้องหนีห่างเลย
แล้วช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางไหมอาจารย์ ไปพักผ่อนหย่อนใจ
ได้เลยได้เลยมีโอกาสมีโอกาส มีโอกาสได้ใช้เงิน มีโอกาสได้ใช้เงิน
ไม่ได้เก็บเงินไม่ได้ใช้เงินอย่างเดียว
เอาไปรูดการ์ดได้ไปเที่ยวได้เพราะนี่ก็รัฐบาลก็ให้เที่ยวเนี่ย
เหรอ
ให้เที่ยวไปแล้ว
คนอายุไม่รู้ข่าวจริงเปล่านะ
ข่าวจริงไหม
อายุ 55 ปีเขาช่วย 5,000 บาทนะอาจารย์
แล้ว84เขาช่วยไหม
ช่วย
เหรอเอาไปก่อน
เคลียร์ว่างเลยวัดอะเคลียร์เต็มที่เลยว่างทุกศาลาเลยอาจารย์
วะ <laughs> นี่เธอฉันไม่ไปเที่ยววัดแล้วนะ
<laughs> เอ้ารุ่นอาจารย์ต้องเข้าวัด
เข้าทำไม
เอ้าไปเสวนากับพระมึงดิ
ไม่เอาเลยไว้กับผมห่างไกลกันเลยเข้ากันไม่ได้เลย
<laughs> อ๋อเหรอ
เห็นไหม
ก็เลยทำมูลนิธิใช่ไหม
ของเราเองทำสบายใจกว่า
<laughs> อ๋อเหรอไม่อยากวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งไม่ใช่นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเห็นไหมของเราสบายใจกว่า
หมดเวลาพอดีเลยของชาวราศีพฤษภแต่เราก็มาส่งท้ายสรุปกันนิดนึงต้องบอกเลยว่าช่วงนี้การเงินของชาวราศีพฤษภไม่ค่อยดีนะคะมันอยู่ในช่วงตึงมือเปิดกระเป๋ามานี่จานโหมีแต่กลิ่นนะเอาไป3 เต็ม 10
เอามาลงยันให้เนี่ยเอามาลงให้
<laughs> ส่วนทางด้านการงานและความรักก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเอาไป5 เต็ม 10 นะจ๊ะวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันได้สดๆที่นี่ aplaytv แล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกับเรา2คนที่นี่นะจ๊ะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ